กำลังดูอยู่แต่ปัญหาที่ต้องรีบแก้ไขที่สุดคือข้าวยากหมากแพงข้าวแกงขึ้นราคาอันนี้เนี่ยจะต้องแก้ควบคู่ไปกับในเรื่องของความปรองดอง
เศรษฐกิจ เศรษฐกิจ ก็เคยลองถามนิดหนึ่งเมื่อกี้เรื่องยาเสพติดนะถ้าเรายอมรับกันความจริงก็คือ มันแพร่ระบาดไปทุกตอกทุกซอกทุกซอยจับแต่ละทีเนี่ยท่านดูนะ
ครับ
โอ้โหทีเป็นแสนเม็ดล้านเม็ดแล้วก็มูลค่าเยอะมากนี่พูดเฉพาะบ้านเรานะ
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกต่างชาติที่มันหิ้วกันมาอีกนะมาทานโทษมาจากตัวดำตัวมืดอะไรแอฟริกาอินโดนีเซียหิ้วกันมายาไอโคงเคน ถามจริงประเทศไทยมันเป็นสวรรค์ค้ายาเสพติดเหรอดรสิงห์ทอง
กลายเป็นแหล่งไปซะแล้ว
มาตรการรัฐมันไม่จัดการแต่นี่ย้อนมาที่ดรสิงห์ทองพูดถึงเรื่องการจัดการเรื่องปัญหายาเสพติด
ค่ะ ภายใน 12เดือนด้วยนะ
นี่ถือเป็นนโยบาย ของรัฐใช่ไหมของท่านของพรรคของท่านนะ
ครับ ของพรรคใช่
คำถามถามเลยว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเป็นเอากันมาต่อนี่จะมาฆ่าตัดตอนกันเนี่ยจะมายิงทิ้งกันเดี๋ยวคณะสิทธิมนุษยชนอะไรมันก็จะออกมานั่นเนี่ยมีมาตรการอะไรที่จะป้องกันตรงนี้ไหมดรสิงห์ทอง
ครับวันนี้เราถึงบอกว่าเรามองผู้เสพเนี่ยคือผู้ป่วยคือจะต้องเอาไปบำบัดแล้วก็เยียวยาฟื้นฟูให้เขาเข้าไปออกค่ายอาสาพัฒนา
อ่ะ ครับ ฟื้นฟู ใช่ใช่
เรื่องจิตใจเรื่อง
วิวัฒน์พลเมืองอะไรนะที่เป็นโครงการต่าง
ถูกต้อง อาจจะเป็นค่ายที่ต้องไปอบรมตรงนี้ให้สร้างเขาและให้เขาเข้ามาสู่สังคม
ๆครับ ฮะฮะ ครับ
วันนี้ลูกหลานของเราเนี่ยมันจากอ้อมกอดของพ่อแม่ที่อบอุ่นจากครอบครัวไปเพราะเรื่องยาเสพติด
อืม ครับ ครับ
วันนี้พรรคเพื่อไทยว่าจะเอาความสุขกลับคืนมาก็คือเอาลูกหลานกลับคืนมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่
อ่า อันนี้ดี
ดังนั้นวันนี้ นอกจากการที่มองผู้เสพเป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ยต้องดูแลมีค่ายมีที่สถานที่ต้องดูแลเขาเรื่องพยาบาลต่างๆเรื่องการหน้างานที่ต้องให้เขาได้ทำได้ฝึกอาชีพอันนี้คือสิ่งที่จะช่วยเขาในเรื่องของกีฬาที่จะต้องไปเสริมให้เขาได้ออกกีฬาเพื่อจะห่างไกลกับสิ่งเหล่านี้
ครับ อืม ครับ อืม อืมออกกำลังกายอะไรต่างๆ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ค้าเนี่ยเรามองว่า
ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
จำเป็นแล้วครับผู้ค้าที่เขาค้าคือต้องจัดการขั้นเด็ดขาดโดยต้องใช้กฎหมายเข้าไปดูแลแล้วการแก้ไขเนี่ยเราจะใช้ความเด็ดขาดไปไล่ล่าไปฆ่าตัดตอนไปเหมือนกับที่ถูกกล่าวหาโจมตีคือไม่ใช่
อืม ครับ อืม ไม่ใช่
เพราะมันจะเป็นการเดี๋ยว NGO เข้ามาว่าเอ๊ะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่
อ่า <laughs> นั่นน่ะดิผมก็ห่วงเรื่องนี้ไงผมก็ห่วงเรื่องนี้เออ
ใช่ ฮะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้เนี่ยผมเองส่วนตัวเนี่ยผมได้คุยกับท่านพลตำรวจเอกอัจฉริยะสุวรรณเภสัชเหมือนกันปรึกษาเรื่องนี้กับท่าน
อ่าครับ เนี่ย
ว่าขั้นตอนในเรื่องของการที่จะไปแก้ปัญหายาเสพติดเนี่ย
อืม
เราจะมีขั้นเป็นตอนโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเจ้าหน้าที่ ทหารหรือมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าข้าราชการคือมาเป็น
อืม ที่กลุ่มที่เกี่ยวข้อง อืม
หน่วยงานของรัฐ
บูรณาการเป็นหน่วยงานในการแก้ปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปสสก็แล้วแต่อันนี้มาทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นคณะกรรมการที่จะกลั่นกรองในการทำงานไม่ใช่ถึงเวลามา
อืม อืม
คือที่มันมีการฆ่าตัดตอนกันที่ผ่านมาเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันเป็นผลประโยชน์หักหลังกัน
อืมส่วนตัวกัน
อันนี้ จนตัวกัน
เป็นเรื่องส่วนตัวกัน
ที่บอกว่า
ฆ่ากันทิ้ง
ถูกต้องอันนี้เรื่องนี้วันนี้กฎหมายกฎหมายมันเราปกครองโดยนิติรัฐ
อืม ครับ
แล้วการสื่อสาร social network มันไปทั่วโลกข้อมูลข่าวสารเนี่ยถ้าเราไม่ มีความพร้อมเรื่องข้อมูลเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้เกิดปัญหาว่าเอ๊ะละเมิดสิทธิชนหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะดิผมก็ห่วงถึงตัวนี้เนี่ยในถามคุณยาคุณจริยาเอาถามเนี่ยทั้งสองท่านเอาแล้วที่เพิ่มกำลังไปมาสัก 2,500 นาย315ใช่ไหมหรือ 351เออเออ
ครับเฉพาะกิจ 315 ก็มี
ใช่
ได้ผลไหมได้ผลดีไหมถามท่านนี้หนึ่ง
ตำรวจทหารแล้วก็ มีพลเรือนคือที่ผ่านมาเนี่ยผมเองต้อง กับท่านไพโรจน์และท่านวิชาญก็ไปยื่นในเรื่องของการใช้ช่วงนั้นเป็นประกาศกิจการเลือกตั้ง
ครับครับ ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเอาทหารชุดเครื่องแบบเอารถทหารเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับเจ้าที่ตำรวจก็มีท่านวรพงษ์ชีวปรีชาเนี่ยแหละครับเป็นหัวหน้าคณะพลตำรวจโท
อืมพลตำรวจโท วรพงษ์ชีวปรีชา
แล้วก็มี พลเรือน
อืม
เอาไปโดยเฉพาะไปสอบถามคนที่มีเสื้อแดง ว่ามีมวลชนเสื้อแดงแกนนำเสื้อแดงไปสอบถามว่าเนี่ยมีกี่คนมีอะไรซึ่งกลายเป็นว่าลักษณะเหมือนกับเป็นการข่มขู่เป็นการปรามว่า
อืม อืม
ไม่ให้มาช่วยเรื่องพรรคการเมืองแล้วก็ ชาวบ้านเองเขาก็กลัวเพราะว่ากลัวนึกว่าจะเอายาไปยัดไปยาไปให้เขาแล้วไปจดรายชื่อไปจดเบอร์โทรไปแล้วเขาเรียบร้อยแล้วถามว่าเนี่ยไปชุมนุมกันหรือเปล่าซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการปราบยาเสพติด
อืม อืมอืมใช่ไหม
ใช้สงครามจิตวิทยา
อันนี้คือเรื่องเฉพาะกิจ
เออเออ ครับ
315เราก็เลยไปยื่นที่
ก็เห็นฟ้องร้องกันอยู่ไหมดรสิงห์ทอง
ให้ เราก็ยื่นหนังสือไปที่ผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
นะครับแล้วก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเจอท่าน
อืม
วิเชียรนะท่าน
ครับ อืมผบตร
ผบ.ตร.
ท่านวิเชียรพจน์โพสีอืม
นะ แล้วเราก็ไปยื่นเรื่องที่กกต.เรื่องนี้ว่าในช่วงระยะตรงนี้ควรจะ
ครับ อืม
อย่าไปใช้เครื่องมือไปเอื้อประโยชน์กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม
อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ไปปราบยาเสพติดแต่ว่าไปทำช่วงที่มันมีการเริ่มหันให้
ครับ
ค่ะ
มีส่วนได้เสียกับพรรคการเมืองเกิดขึ้น
อืมอืม
ก็ต้องมีการฟ้องร้องฉะนั้นวันนี้ระยะของเฉพาะกิจ315เนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ6เดือนนะครับคงจะหมดประมาณเดือนกันยาประมาณกันยาเนี่ยฮะ
อืมอืม นี่ต่อกับเมื่อกี้ที่ฟังดูที่ดรสิงห์ทองพูดกำลังบอกว่า <coughs> ต่อจากนี้ไปเนี่ย รัฐบาลชุดใหม่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็คงขับเคลื่อนตามนโยบายที่ได้พูดสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้แล้วก็มองข้ามเรื่องเก่าๆนะคือก้าวมองไปข้างหน้าว่าจะทำอะไรเพื่อฟื้นฟูไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจนะทางสังคมทางการเมืองและโดยเฉพาะที่สำคัญดรสิงห์ทองให้น้ำหนักเรื่องความปรองดอง
ครับ
ซึ่งมันจะต้อง ออกดอกออกให้เห็นระยะเวลานี้ใช้เวลาสักเท่าไหร่ถึงเขาจะเห็นเพราะผมมองดูการเมืองคือการเมืองก็สองถ้าท่านทำไม่ทำไปแล้วเนี่ย3 เดือนกันแล้วถ้าไม่ได้6 เดือนกันแล้วเนี่ยเขาจะมานะเขาจะมาถามนะ
ที่
เขาจะมาทวงถามนะ
เอ่ยมาเมื่อกี้เนี่ยที่เอ่ยมาเมื่อกี้นี่สำคัญทุกเรื่องเลยนะต้องไปพร้อมๆกันเลย
เออ
ครับ
เออเอาขับเคลื่อนพร้อมกันเลยนะเออเออ
ต้องมีทีมงานเลยนะ
คือเรื่องปรองดองเนี่ยมันต้องมีขั้นเป็นตอน
เออเออ
ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อนนะ
ครับ อืมอืมอืม
ครับใช่ก็มันก็เป็นคู่ขนานไปเรื่องเศรษฐกิจก็แก้กันไปเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ปรองดองก็แก้กันไปแต่ว่าในรูป
ดาหน้าเดินไปเลยพร้อมกัน
ใช่
ของคณะกรรมการในรูปของการปรองดองเนี่ยคือต้องตั้งคณะกรรมการในการที่กลั่นกรองคือเราอย่าเอาคอปที่มีอยู่แล้วโดยเฉพาะ
ครับ เอาตั้งอยู่หรือว่าใช้ของท่านอาจารย์คณิตอยู่ที่มันอยู่
อย่างอาจารย์คณิตเนี่ยเราได้ประสานงานไปแล้วก็ท่านก็รับที่จะดำเนินการต่อแต่ว่าการตั้งคณะกรรมการเนี่ยมันต้องมีระยะสั้นระยะกลาง
ครับ
แล้วก็ระยะยาว
อืม
ดังนั้นเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องความปรองดองเนี่ยมันไม่ใช่แก้ง่าย
ค่ะ
นะเพราะเกิดความขัดแย้งแตกแยกมาตั้งแต่
อืม
19 กันยายน 49 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับอืม
มันยังฝังรากลึกอยู่ซึ่งมันความขัดแย้งยังคงอยู่
อืม
นะยังคงอยู่
แต่มันก็จำเป็นต้องทำนะดรสิงห์ทองมันต้องทำ
แต่ต้องทำฮะคือแน่นอนเรื่องนี้เราทำอยู่แล้วเพราะเราบอกว่าเรา
ครับ
แก้ไขไม่แก้แค้นแต่ทีนี้การที่จะ
อืม
ตั้งคณะกรรมการต้องให้เขามีอิสระ นะคือรัฐหรืออะไรอย่าไปแทรกแซง
แน่นอน ครับ
อันนี้คือเขาอิสระในการดำเนินงานมีสืบเสาะข้อเท็จจริงและเอาคนที่มีส่วนได้เสียเนี่ยเข้ามาด้วยในการที่จะให้เขาได้แสดงส่วนร่วมเป็นประชามติแล้วเรื่องนี้เมื่อตั้งมาแล้วมีอะไรออกมาแล้วเนี่ยต้องมีประชามติของประชาชนเห็นด้วยไหม
อืม
นะไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะตั้งมา
เขาบอกว่าให้ควรเปิดเผยทุกขั้นตอนในการกระบวนการในที่
อืม
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
อาจารย์คณิตทำเนี่ยต้องเปิดเผย
อืม
ครับ
เพราะว่า
ที่ผ่านมาอ่ะคุณยาต่อ
สองฝ่ายเนี่ยคือว่ามีส่วนผิด
อืม
เขาบอกว่าคุณต้องยอมรับว่าคุณมีส่วนผิด
เออ เอาตัวนี้นั่นก่อน
ครับคือวันนี้ช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่ชี้ถูกใครชี้ผิดวัน
อ่า ค่ะใช่
ถูกต้อง
นี้แม้แต่ที่การโยนบอกว่าเป็นชุดดำบ้างมีการฆ่ากันคือวันนี้ยังไม่รู้ว่าใครเผาบ้านเผาเมือง
อ่าฮะ อ่า
ยังไม่ชัดเจน
ไม่แปลกนะยังหาไม่เจอ
เอายังไม่เจอแต่ว่าเอามาใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมืองที่ผ่านมา
แต่ที่แน่ๆดรผมแทรกนิดนึงเดี๋ยวผมลืมว่า คือผมก็ไม่รู้นะในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยนะ ชายชุดดำเนี่ยตามหากันมาจะเป็นปีๆแล้วนะเกือบปีมันก็ไม่เจอแต่ที่แน่ๆมันมีคนตาย
ครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บตายเกือบ100
ครับ
บาดเจ็บเป็น 2,000 เนี่ย ชายชุดดำผมก็หาไม่เจอแต่ว่าคนใจดำเนี่ยมีแน่ๆ
ครับ
อ๋อจริงก็ไปยิงหัวชาวบ้านเขาเลยเนี่ยผมว่าท่านใจดำมากนะ
ใช่ใจดำ ใช่
ครับ
แต่นี่กำลังมองว่าที่ผ่านมาชุดของอาจารย์คณิตเนี่ยท่านนายกอภิสิทธิ์ก็บอกท่านก็ให้ทำอิสระไม่เคยไปก้าวก่ายอะไร
อำมหิต
ครับ
นะอันนี้คือเราก็ฟังท่านบอกว่าตรงนี้เนี่ยอาจารย์คณิตนครเนี่ยท่านก็ยินดีที่จะมารับทำต่อโดยทางนี้ก็ต้องให้ท่านทำไปแต่ประเด็นต้องถามดรสิงห์ทองว่าทำไมต้องเอาผู้มีส่วนได้เสียเข้ามานั้นเราไม่ตั้งเป็นคนกลางหรือว่าคนได้เสียเนี่ยเราจะได้รู้ปัญหาเขาดรสิงห์ทองมองไงตรงนี้
คืออย่างนี้ครับคือเราเคยแก้จนช่วงของปี 52 นะก็มีเหตุการณ์ตรงนี้ก็มีทางสภาเขาก็จะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่รัฐทั้งประชาชน
ครับ อืม ครับ
ทั้งหลายๆฝ่าย
ฮะ
ไปให้ข้อมูล
ครับ
ไปแลกเปลี่ยนข้อมูล
อ่า
แล้วก็มาเอาวิเคราะห์ข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆข้อเท็จจริงต่างๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะเราปรับกฎหมายเข้าไปใช้
ครับ ฮะ อืม
คือมีการสรุปข้อมูลตั้งแต่ปี 52เนี่ย จนกระทั่งวันนี้เนี่ยพอมันไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นที่สภาเองเนี่ยเราก็ให้ระงับมีการระงับอยู่ยังไม่
ค่ะ
อืมอืมอืม
เผยแพร่ แต่ครั้งนี้ที่มันเกิดปี 53เนี่ยจำเป็นครับคือเราไม่อยากตอกย้ำเรื่องความขัดแย้งแต่วันนี้มีพรรคการเมืองบางพรรคไปตอกย้ำเรื่องเผาบ้านเผาเมืองไปเรื่อง
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ใช้ความรุนแรงถอนพิษทักษิณอะไรต่างๆคือเอาตรงนี้มาใช้เป็นเครื่องมือในการ
ครับ
คะแนนนิยมของตัวเองซึ่งมันเป็นเรื่องไปตอกย้ำเรื่องความขัดแย้ง
ฮะ อืม
การปราศัยที่ราชประสงค์อะไรก็ดี นะซึ่งปรากฏว่ามันอาจจะจุดไม่ติดนะ
มันไม่ใช่แนวทางใช่ไหมอืม
ไม่ใช่แนวทาง กลายเป็นว่าแทนที่จะเสนอนโยบายกลับไปเน้นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดมาตอกย้ำว่าเนี่ย
อืม
ใครไป
อืม
เผาบ้านเผาเมือง
เผาเมืองใครชุดดำ
ชุดดำ
หรือบางครั้งก็มีเรื่องส่วนตัวเข้ามา
ซึ่งรัฐเองก็วันนี้ก็ไม่สามารถที่จะจับว่าชุดดำคือใครและใครเผาบ้านเผาเมืองนะแต่มักจะโยนให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็คนที่เกี่ยวกับอย่างนายกทักษิณบ้าง หรือริ้วล้อของทักษิณบ้างซึ่งมันเรื่องนี้วันนี้มันเป็นประชามติของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศแล้วว่า วันนี้เข้ามาตัดสินแล้วว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาเลือกใคร วันนี้เราบอกว่าให้เลือกข้างใดข้างหนึ่งให้เด็ดขาด
อืมอืม ครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนเลือกแล้วครับ
เพื่อให้ประเทศไทยมันขับเคลื่อนไปข้างหน้า
อืม
ถูกต้อง
อืมอืม
อ่า
ฉะนั้นวันนี้ประเด็นที่บอกว่าคณะกรรมการตรงนี้ต้องทำต่อ
ครับ อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันต้องใช้ระยะเวลานะแต่ทุกขั้นตอนเนี่ยต้องมีความโปร่งใส
ค่ะ
อืม
มีความเป็นกลางแต่ผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยก็จะต้องมาให้ข้อมูล
เออ อันนี้ถือว่าเป็นสาระสำคัญไหมคนที่มีส่วนได้เสียต้องมาให้ข้อมูลต้องมานั่งคุยกัน
มีเป็นสาระสำคัญ ครับ ถูกต้อง
อ่าอ่าอืม
ภายใต้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าแต่ละฝ่ายนี่มีข้อเท็จจริงอะไร
อ่า
นะต้องเป็นอย่างนี้แต่เราต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยยาวไม่ยาว
ครับ
นะฮะมันเป็นเรื่องที่เรากำลังมาสร้างความปรองดอง
อืม
ไม่ใช่มาเจอกันแล้วมาขัดแย้งมาต่อสู้กัน
ก็ไม่จบอีก
มันก็ไม่จบอีก
อืม
แต่สังคม
ฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอก
เขาขอรับรู้เป็นบางช่วงบางตอนนะ
อ๋อได้ครับอันนี้มันก็ต้องเปิด
ค่ะ
ในที่สิ่งที่จะเปิดได้สามารถจะให้รับรู้ได้
ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นให้แม่ใครฝ่ายใดมีส่วนได้เสียตรงนั้นในเรื่องข้อมูลข่าวสารแต่ผมต้องตอกย้ำว่าวันนี้
ค่ะ
มันก็เป็นความลับต่อไปทั้งนั้น
มันถึงมีว่าทำไมเขาถึงกลัวข้าราชการบางกลุ่มถึงกลัวกระบวนการยุติธรรมกลัวในเรื่องเหล่านี้ถึง
อืม กลัวความจริงจะเปิดเผยเหรอ
จะเปิดเผยกลัวว่าจะถูกล้างแค้น
อืม จะมีโทษอืม
กลัวว่าบ้านเมืองเกิดความไม่สงบถึงขนาดว่าที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีการเลือกขึ้นคนขึ้นมาไหมเพื่อจะไปคาน
อืม
ทางเหนืออีสานว่ากระแสเพื่อไทยถึงจะดีแต่ว่าคนกรุงขอปรามนะ
อืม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 
อย่ามีอำนาจและไปใช้อำนาจเกินเลยเกินขอบเขต
ครับ
ถ้างั้นเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนที่ทฤษฎีสองนาคลาของท่าน อเนกที่บอกว่าคนชนบทตั้งรัฐบาล
อืม
คนกรุงก็
ไปล้มรัฐบาลอืมอืม
ล้มรัฐบาลฮะอย่างนี้ครับ
ที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นแต่ผมแปลกใจเนี่ยบางทีฟังดูท่านผู้ชมว่าดูเหมือนจะเป็นเรื่อง
ครับ
ตลกแต่มันหัวเราะไม่ออกไม่น่าเชื่อ ว่าที่ผ่านมาเป็นปีๆกว่าเนี่ยอำนาจของรัฐเนี่ยนะ ไม่สามารถหาคนชุดดำมาได้ผมไม่เข้าใจดร.สิงห์ทอง
ครับ
ตำรวจทหารอำนาจทางกฎหมายนิติรัฐทำไมมันหาออกมาไม่ได้ผมงงมากผมก็มองโอ้โหนี่อำนาจของรัฐนะอำนาจฝ่ายบริหารนี่นะบริหารประเทศไทยเนี่ย500,000
จริงๆ มีทั้งคลิปทั้งวิดีโอ
กว่าตารางกิโลเมตรนะประชากรประมาณ65 ล้านคนน่ะหาคนแต่งชุดดำไม่ได้ฟังเล่าให้ใครฟังแล้วมันตลกแต่ก็บอกแล้วหัวเราะไม่ออก
ก็ ท่านคณิตก็งานหนัก
ก็ดูให้อาจารย์ทางนี้ท่านก็คือก็อย่างที่บอกว่า คือท่านก็วางตัวเป็นกลางแต่ว่าเอาคนมีส่วนได้เสียเข้ามาให้ความข้อเท็จจริงข้อเท็จข้อจริงอะไรของท่านน่ะท่านนี้ก็ไปกลั่นกรองเพื่อที่จะมุ่งหา
ค่ะ
แนวทางแก้ไข ใครไอ้ที่มันถูกที่ดูการแกล้งก็อย่าไปนั่นเขาปลดปล่อยออกมาใครที่ผิดหรือทำผิดที่ไม่นั่นก็ต้อง